บ่ฝัน บ่ฝันแต่ว่า หันได้แตะเลขมะเขือมา
นี่เลขบักเขือติ
ได้แตะเลขมะเขือ
เอาเลขบักเขือโอ้ตาผันเลขออกมานี่บ่ฝันจังเทื่อเลยบ่
บ่
ไปให้ไปนาก็บ่ฝันบ่
เออ ซื่อๆอยู่
เอา
เป็น
ทั้งสิว่าแท้
เฮ็ดจังไดบุกับมัน เมื่อยเนาะเฮ็ดเวียก
<laughs> บ่มีเวลาฝันมันบ่
ว่าฝันอันจังหลังจากเลขออกมาว่าบ่ฝันกับบ่ฝันอยู่แต่ว่ามาฝันเมื่อคืนนี่ ฝันว่าได้ไปซื้อมะเขียบ
บักเขียบบักน้อยนานี่ติ
แม่น ไปซื้อถามซื้อเป็นกิโลคันเจ้าก็ว่าบ่เคยขายเป็นกิโล สิขายให้หน่วยละ5 บาทว่าซั่น
เนี่ย
ว่า ข้อยก็เอาว่าซั่นมีแต่หน่วยใหญ่
ขายไว้ละ5 บาท
ๆขายให้หน่วยละ5 บาทขายซื้อแล้วบัดนี้ซื้อก็เอาหลายเถอะเด้
ตอนนั้น
แล้วสิไปกิน สิไปบีกินสิไปบีอันกิน
เออ
อันบีออกหน่วยได้ก็มีแต่หนอน
อยู่ในบักเขียบนั่นนะ
อยู่ในมะเขียบน่ะ จักสิแม่นตีเป็นตัวใด
ไม่หน่วยละ5 บาทติ
เออ
5 บาทก็5เท่าตัวเนาะ
ก็ข้อยก็ว่าอยู่
บักเขียบมันก็สิ
เพราะว่า
หน่วยมนๆก็สิบ่เป็นศูนย์บ่ หน่วยกลมๆหรือจังใด
ข้อยก็สอนให้หมู่ฟังก็ได้หมู่ไปเกี่ยวเขา เขาเจ้าได้ว่า หนอนมันบ่เป็นเจ็ดบ่ว่าซั่น
โอ้
มันบ่แม่น75บ่ว่าซั่นว่า
อยู่ทางในมีหนอนติ
แม่น
075บ่057บ่ แต่ว่าบักเขียบมันกลมๆมันน่าจะเป็นศูนย์
มันอาจจะเป็นศูนย์เนาะมัน075เฮ้อ
075ไป
750บ่ ข้อยก็ตีบ่เป็นตัวนี้
<laughs> เออ
แต่ว่าพูดว่าได้เลขมาบ่นั่นได้อยู่ ได้เลขมะเขือ มืองานศพของเฒ่ามีนั่นล่ะเจ้าของเฮ็ดเองเอาเอง
โอ้เจ้าเป็นผู้เฮ็ดบ่
แม่น
โอ้
เลขในเลขมะเขือนั่นตามเจ้าของเบิ่งก่อนหมู่เลย ได้มา375
เลขบักเขือนั่นนะ
แม่นได้มา 375วันนี้หมู่ขั้นเจ้าเบิ่งว่าเป็น25กับ35ว่าซั่น
375 โอ้ 25กับ35มันสิบ่เห็นเด้
มันเห็นบ่
มันต้องลดแสงตัวนั้นลง
บ่
เออลดแสงมันลดแสงหม่องใด
ลดลงหมดเลยเด้
ลดลงหมดเลย เออลดลงหมดเลยปิดไปเลยนะเออวันที่นี่เปิดขึ้น
นี่บ่
วันนี้ก็เข้านั่นเลยมันไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยบ่สะท้อนกัน
อ๋อ ใช่ละบัด
อันแม่นึกเพิ่นนั่น ถ่ายใส่โทรศัพท์ไว้เนาะครับเนาะ
แม่นถ่ายใส่โทรศัพท์ไว้ เนี่ย
ยกขึ้นอีกจักหน่อยกันนะ เออเดี๋ยว บ่ตรงปานใดเออนี่ นี่เด้อพี่น้องเลขบักเขือนะครับ เลขบักเขือ
อันเจ้าของก็ตีมาเป็นจังซี่ล่ะตีมาเป็น375 แต่ว่า
งาน บอก เลขบักเขือใต้โลงนะพี่น้อง
แม่น
ถ้าเก้าสิแม่นเลยดิ
แม่น
สิแม่นเลย
ได้ เลขมะเขือมาสามตัวแทบสิ ทุกเทื่อที่ได้มานั่นเลขมะเขือน่ะ
โอ้มันสิมี3มี7
แม่นก็แล้วแต่ลัทธิของ
แล้วแต่สิเบิ่งเป็นเนาะ
แม่นผู้ลางคนก็เห็นเป็น26 25เออ แต่ว่าตัวข่อยเป็นผู้เฮ็ดเอาเองเป็นผู้เอาออกมาเองเลยข่อยเห็น เป็น375
375ตัวนี้สิเป็น3ตัวนี้เป็น7
แม่น
5สิอยู่หน่วยพี่
แม่น
เห็นบ่
บ่อยู่นำกัน
อยู่นำกัน
อยู่นำกันอยู่เปียงเดียวกัน
บักเขือนี่หน่วยเดียวกันแม่นบ่
แม่นหน่วยเดียวกัน
หน่วยเดียวกันเวลาเขาพาออกลายมันคือบ่คือกัน
บ่คือกัน
ตัวนี้เป็น3ตัวนี้เป็น7ตัวนี้เป็น5เนาะ
แม่น
375เด้อพี่น้องเด้อ375แต่ว่าบักเขือนี่หน่วยเดียวกันเวลาเขาพาออกมามันคือลายบ่คือกันเอา
อ่า
แทนที่มันสิลายคือกันนี่มันเขาพาออกมาแม่นบ่ล่ะ
<laughs> เออ แม่น
มันเป็นเพราะว่ามันลูกเดียวกันหน่วยเดียวกันพอพาจึกออกมากลางนี่มันต้องลายคือกันไม่ว่าสองข้างแต่ว่าอันนี้มันสิลาย
อ่า แม่น ไอ้คน
มันสิคนละลายเลยนี่มันสิเป็นคนละลายเลย
เป็นคนอะไร
นี่ก็แปลกนะครับ กับพ่อแน่เด้อ375
แม่น
375แต่ว่าก็เว้าไปซื้อละลอตเตอรี่หายาก
บ่มีเลยข่อยเบิ่งอยู่ตลาด
อุตส่าห์ว่าไปหาซะก่อนค่อยสิมาถามเอาเลขว่าซั่น
<laughs>
ก็ยังบ่ได้เด้ไปหาเมื่อวานนี่หาเลาะอยู่
เออ เออ
บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกหยังหาเลาะเบิ่งลอตเตอรี่ยังบ่ได้อยู่ เอาพี่น้องก็ เบิ่งแล้วก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อ เพราะว่าแม่นึกเพิ่นก็ได้เก็ดเล็กเก็ดน้อยเพิ่นก็เอามาเสริมให้พี่น้องนำไปเปรียบเทียบนะครับ
แม่น อืม
บ่แม่นว่ามันสิออกเลยที่พี่น้องบ่ฮู้บ่มีผู้ใดฮู้ว่ามันสิออกตัวใดนะครับมีแต่เอามาเปรียบเทียบให้เป็นแนวทางนะครับ
<laughs> แม่น
ว่าเลขจากหมองหันหมองนี้สิเป็นตัวใดมันคือตัวใดมันคล้ายตัวใดจังซั่นเนาะ
อืม
บางเทื่อจังซี่ล่ะก็เลขบักเขือใต้โลงนี่ก็
อ่า
บางเทื่อก็แม่นแม่นนะครับ
แม่น
ความฝันก็แม่นแม่นบัดเจ้านึง
<laughs>
บัดเจ้านึงก็ตกใจนะครับ
เออ ได้สู้ได้ทุกเทื่อถ้า ได้มะเขือนี่ ได้ทุกเทื่อเลย
คัน อ๋อคันได้บักเขือนี่
บ่ตรงกะโตด
แม่นึกสิได้ตลอดแม่นบ่ได้ทุกเทื่อเลยแม่นบ่
แม่น แม่น
คันเลขจากมะเขือ
บางงานหลานบางหันนี่ก็ได้ตัวโตด มะเขือหน่วยเดียวแต่ว่าเปียงหนึงก็เป็นจังซี่แหละลักษณะแบบนี้แหละ
มันสิบ่คือกันจังซี่เห็นบ่
แม่น เปียงหนึงเป็นเลขเป็นเลขล่างเปียงหนึงเป็นเลขบน
อ๋อ
ได้มาทุกงวดได้อันทุกเทื่อนะ
ได้ทุกเทื่อแม่นบ่
แม่น อันนี้คันเจ้าก็เอาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดว่าซั่นเฮ็ดโลดอัน ผู้ดวงดีหาหมู่ได้นำบ่ซั่นว่า ก็เลยเฮ็ดให้เพิ่น ก็เลยขอผู้นั้นก็มักแล้วว่า อันลึงกันน่ะนะกับผู้เพิ่นเสียน่ะ
กับผู้เพิ่นเสียไปนี่ลึงกันแม่นบ่
แม่น อันพอดีฮอดเวลาคันเจ้าสิไปป่าเจ้าของก็เลยไปจุดธูปบอกนั่นแหละก็เลยเอาออกมา เอาออกมาแล้วคันเจ้าก็เลยถาม ได้ตัวใดเห็นตัวใดว่าซั่น มันก็เห็น375ก็ได้วางสิแหละบัดนี้เจ้าของเห็นแล้วก็พอดียามมาแลงเลิกจากเฮียนงานมาเนาะ มาหอดมาหายนางกัน นางกันนะว่า ยายว่าซั่นเจ้าว่าเลขตัวใดว่าซั่นเจ้าเห็นเป็นตัวใดว่าซั่นไม่กูเห็นเป็น375ว่าซั่นมันตบมือใส่ข่อยเลย
แสดงว่าเห็นตัวเดียวกัน
เออข่อยคิดว่าสิซื้อเลขตัวนี้ค่าคักใหญ่ว่าซั่นว่า ไม่หาดวงเข้าไปนำกันเดียวกันซั่นว่าบางหันเดินเลขท้องน่ะก็บอกมันเด้กูซื้อเลขท้อง247ซั่นดอกว่าพอแต่เลขออกเลขหน้า247มันเอิ้นหาข่อยเลย
อืม
บุ้ยยายนี่แม่ว่าซั่นบ่ได้ตัวหนึงก็ได้ตัวหนึงว่าซั่น
<laughs> ว่ามันเลขเจ้ามันพัวพันอยู่ต่อยายมันหัน
เออ
275กับ475บ่ล่ะ
แม่น
มันก็พัวพันอยู่ในหัน
เออ
บัดนี้เจ้ามาได้อันเดี๋ยวก็คากเนาะ
เออ
บัดนี้จะส่งไปให้มือเลขสิออกเนาะ
เออ
ก็เลยบ่ได้เอาลงคลิปมันนะ
ตอนจะซื้อลอตเตอรี่น่ะเพราะว่ามันเจ้าเอา247เด้ตอนเป็นเลขท้ายแม่นบ่
แม่น
เออ
มันเป็นเลขท้าย
เออความผู้หญิงยิ่งซื้อเลขท้ายมันออกเลขหน้า
มันแต่ไปออกเลขหน้านะ
เออ
<laughs> ว่ามัน247
แต่ว่าข่อยโทรถามเจ้าอันตัวเจ้าได้บ่นั่นนะ
เพราะว่ามัก247นะเลข
เออ
มันผัดไปเอาคัดใส่แตะอยู่ท้ายแม่บ่ได้เอาตัวหน้าแม่
เออ
เลยบ่ได้ซ้ำ
อันก็เลยซื้อไว้ แต่ว่าเลขท้องงวดนี้ข่อยก็ซื้อไว้อยู่ข่อยก็บ่ถิ่มหาคือเก่า ข่อยซื้อนำหลานนั่น455
เนี่ย
ข่อยซื้อไว้นั่น
455
เออ
ตัวใดเนาะบ่ว่างเดือนนี่ว่า455
เออ
นึกบ่ออกปานนี้แต่ว่าซื้อไว้แล้ว455
ก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นก็เลยขอผู้นั้นก็มักแล้วว่า อันลึงกันน่ะนะกับผู้เพิ่นเสียน่ะ
กับผู้เพิ่นเสียไปนี่ลึงกันแม่นบ่
แม่น อันพอดีฮอดเวลาคันเจ้าสิไปป่าเจ้าของก็เลยไปจุดธูปบอกนั่นแหละก็เลยเอาออกมา เอาออกมาแล้วคันเจ้าก็เลยถาม ได้ตัวใดเห็นตัวใดว่าซั่นมันก็เห็น375ก็ได้วางสิแหละบัดนี้เจ้าของเห็นแล้วก็พอดียามมาแลงเลิกจากเฮียนงานมาเนาะมาหอดมาหายนางกันนางกันนะว่ายายว่าซั่น เจ้าว่าเลขตัวใดว่าซั่น เจ้าเห็นเป็นตัวใดว่าซั่น โอ้ย กูเห็นเป็น 375 ว่าซั่น มันตบมือใส่ข่อยเลย
แสดงว่าเห็นตัวเดียวกัน
เออ ข่อยคิดว่าสิซื้อเลขตัวนี้คักๆ ยายว่าซั่น โอ้ย หาดวงเฮาไปนำกันเด้กัน เพิ่นว่า
ครับพี่น้องท่านผู้ชมครับ สำหรับตัวเลขมะเขือนะครับ มะเขือใต้โลงนะครับ แม่นึกเพิ่นก็มั่นใจ 375 นะครับเด้อ เพิ่นมั่นใจ 375 พี่น้องก็ลองนำไปพิจารณาเบิ่งครับ อาจจะเป็นโชคลาภของเฮาเนาะ เพราะว่ามะเขือใต้โลงน่ะ ส่วนมากก็สิเป็นโชคตลอดนะครับผม ขอให้พี่น้องโชคดีอยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ